สบายดีป้าลุง สบายดีพ่อแม่จ้ะ สบายดีพ่อแม่ สบายดีป้าลุงพอกับสองน้องมิตรป้าลุง ป้าตะ
จวด
หมอฮ้อนโพด วันนี้สิมากินอัน หมูกระทะป้าลุงเอ้ย
อืม
อือหือ
น้ำมาปรุงว่า
บ่ฮู้ว่าน้องมิวอยากให้ไผป้าลุงเอ้ย
เอาเอาโรดี
จะว่า อดมาเหิงแล้วบ่จัก
มาเด้อมาเด้อ
มากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อพุ่นน่ะ อือหือ
ใส่ไหมใส่นี่
มีซีนแล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้งป้าลุงเอ้ย อือหือ
เจียวต่างหากก่อนนะเออ
แซ่บๆป้าลุงเอ้ย
ก็เห็นว่า
แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนป้าลุงเอ้ยอุ้ยขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย
รสดีรสดีใส่อย่างเดียว
มันเบิดแล้ว
แต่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  แต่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  นางพาโชคอยู่หลังกล้องป้าลุงเอ้ย แต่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 สบายดีพ่อแม่ลูกละ สบายดีพ่อแม่ จ้ะ นี่
ไปยังอ่ะน่ะ
อือหือ เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไอ้ป้อมมานะแม่ไอ้ป้อม
เอาเลยเขาเลยเอา
เข้าเลยไอ้ป้อม
เอามากินเลยแบ่งไว้เด้อ
หืม
หาตัวหนึ่งอันนี้
คุณน่ะ
ไปยัง
อยู่เฮือนตัวนั้นบ่คือว่า
เป็นอะไรเจ๋ว
อือหือลงแล้ว
ร่วมของร่วม
ปาต
เอาขาตั้งกล้องมาให้แม่แล้วเด้ออยู่เฮือนใหม่เด้อ
ปาต ลงไปแล้วปะลุงเอ้ย
คือมี
ขาตั้งกล้องอยู่เฮือนใหม่ทางเบื้องนั้นพูดพูดพ่ออยู่พูด
แต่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 
พ่อกับซ้ายว่ายังว่า
ตีมาพี่มา
แต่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 
ซ้ายก็ยังบ่มา
ไอ้ชายกันอยู่น้ำกันนั่นแล้ว
โอ้ย แต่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  พ่อแม่มากินน้ำหนูโชคเด้อจ้ะ มากินหมูจุ่มหมูกระทะน้ำหนูโชคเด้อจ้ะ
ถามมาแม่ก็
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณตาคุณ ลุงนำเด้อ เอ้ยบ่พันนำเด้อกินหมูกระทะ หรือว่า หมูจุ่มอะไรปะลุงเอ้ย หม้อกระทะฮะหัดบ่แม่นหม้อนะปะลุงเอ้ย เป็นหม้อแบบนี้
มิวมานั่งข้างพี่
หมูจุ่มหรือว่าสุกี้
เพื่อเขาพ่อเขาแม่
นั่นน่ะหนูโซกอยากจับปะลุงเอ้ย
ตีเอาเหีย
บ่มากูพี่ตีน่ะ
อยู่น้ำข่อย
อีถ่ายยังอีโซ่
โชคอยู่น้ำข่อยโชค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 
ยังก็ยาโซ่บ่
อืม
โอ้
ลงมือไว้
เอาปรุงลงอีกมันไปใช้แต่อัน
ลงมือเลย
อะไรมาโชคมา
ลืมเอาไปถูตัวเอง
มาแม่มา
ลืมแล้วเอาอันไหม
กินได้
ไว้สั่นนี่
เยี่ยมไปฉันเลย
ของใจของเรา
หนักเลยแหละ เจ้าไอ้น้องนี่เนาะ
อยู่น้ำถั่วบ่
กำลังเดือดใจเย็น
ลงมือเลยให้ทา
แม่บอกกินบ่ซะ
เฮ้ย
ให้มันสุกก่อน
นางได้เหรอ เราขอแบ่งให้
เลย
อืม
ยัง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  ร้อยเจหนัง
สบายดีปะลูก สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนสบายดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม
ยืมถ้วยไปแหละ
เบิด
ส่อง
ยืมถ้วยมาแน่
แล้วสวย
ตาพี่น้อง
เบิดแล้วสวย
อ๋ออย่างงุ้มกันที่เลย
เจ้าไม่ได้นะ
ตอนนี้กันลุยกันแล้วเนาะ
พวกมันบอก
ทั้งลูกทั้งหลาน
บ่หนักคืออะ
ทั้งคู่แพทย์คู่แพทย์อีสาน
แต่ตอนนี้บ่คือแล้ว
สบายดีป่า
อันนี้
ละ
ลุง
เออเขา
คิดว่า
สบายดีป่าลุง
กำลังแกะ
ตอนนี้บ่คือบ่
เออยังบ่คือเลยแล้วปะตอนนี้นะ
อะไร
คันว่าครูแฟนก็ดี
ซีดแห้งเลย
ไป
แผดคนละผ้า
ไปคนละช่องเลยแหละน้อยลอย
ไปคนละโซ่
ซีดแห้งแล้วพี่ ซีดกว่า
ทรงนั่นแผดดำ
ใส่แต่
ทรงนี่แผดขาว
เออ
แกเหลือง
ทางนี้กับแพทย์คือกันน้องมิตรก็บอกเปาะ
มา
เออคืออยู่ขันทางนี้
นี่แต่คู่แผด
คือบ่
คือแล้วผมนั่นวะ
ก็แล้วว่าคือหมองลันละ
บ่แล้ว คือผมเนี่ยแล้วผมสั่นคือกันเนี่ยน้อยลอย
คู่แพทย์อ้าวหมอตาเอาหมอมาอีกหมอหนึ่ง
แน่
อันนี้นะเข้าเลยอันกัน
อะไรเทออกน้ำเขา
พ่อบ่เห็นกล้องเฮา
มาเทแบบมาเทกลางอึงกันคุกอ่างตัวนี้แหละ
นี่
อีลอยชีเห็ดหยัง
บ่เห็นเลย
มันมาทานกินจ้ะ
ตาย
ไป จะเสียบผ้าเลยเนาะ
พอต้าเอาบ่ทันกินใส่เอาหมอมาอีกบ่รู้เว้ย
เป็นการปรุงของฉัน ซุกแล้วบ่วะ
มาเด้อมาเด้อ
มันมาทันชุกอีหลอน มันยังขาวอยู่
แซ่บๆนำกันเด้อเป็นยังไง
มันเป็น
ลอยดึงโทรศัพท์ไอ้มาดู
FC ทุกทุกๆท่าน
อย่านะ
ทุกคนทุกพันมาเด้อขนาดผัวเดียวนี่ก็ยังสิ
ดึงหมวกกันดึงหมวกกัน
ได้แหละ
เลี้ยงบ่ไหวเลย
ได้แหละบ่าวซาขางทางน่ะ
นั่นดิ
นักเลงใบเศร้านะ
แล้วสิเอาบ่ อันใบเศร้าใบเศร้าน่ะ ยันเราบ่เอาอยู่เราคนดังก็ดอก
ป้อนมาดูเธอแต่ละคน ปั๊บ เธอจะมากินไหม
ฉันจะกินไหน
ฮะ
มานี่
เอามา
โอ้ยหลานข่อย
ยับหมอนี่มานี่
หน่อยก็ยาว
หลานข่อยเฮะเฮะเฮะ เฮะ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 
ยับมาอีกก็ได้เดี๋ยวพอแล้วพอแล้ว
น่ะหีบไปใส่ถูก
เนี่ยอีร้อยหน่อยมันจะ
นี่
เบิดกันแล้วแต่
เรื่องก็สุดเหลืองมาก
เลือดเข้าใจลูกถูกถูก
แซ่บๆไปลุงมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หืม ฮะ
ลอยมานี่มา
ฮะ
มา เฮ้ย ทำไมเออดังใกล้
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อบ่สุขุสุคน
ตายละอีหลาคอยโอ้ย
อือหือ
น้ำต้มบ่ได้ปรุงสมัยนี่
บ่ได้ปรุงบ่น่ะ
อืมไปเอามาปรุงหน่อยเด้อ
อ้าวเอารถดีมาลง
มันรสดี
อือหือ
ราคาสิ
ตายโศกน้อย
เอาบรถห้าง
ป้าดโศกน้อยเห็นบ่ได้บ่ลุง
รถเท่านั้นเลยเฮ้ย
สงสารส่งหน่อยเด้
สงสารโศกน้อยเด้น้องเม็ดว่ะ
ส่งหน่อยบ่ได้
ฮ่ายังกินมาได้อีหลา
อืม
ใหญ่จังกิน
แซ่บเลยว่ะ
อืม แซ่บว่าซะทั้งนี้คู่แพทย์น้องมิตรกับบ่าวป้อม ทั้งนี้คู่แพทย์บ่าวซ้ายกับบ่าวต้า
แม่จ้า กินตัวนี้กุ้งไม่ได้เบากระโต
อ้าว กระโตกุ้งบ่เห็นบ่
มันจะหัว
อ้าว คือจังหวะข่อยจับเอามีโตมันอยู่ โอ้ แซ่บๆบ่ลุงฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ขอกุ้งนะ
อืมน้องขีดคอกุ้งแน่ กุ้งยังบ่สุกลูก
ยังมาทันอยาก
เอาเอาไปให้ลูกลงในต้นน่ะกะ
มันเอาไปกิน
เออ
คู่เขาก็มี
เฮ้ยนี่แบ่งมาใส่นี่น้ำ
อืม
เออตัวนั้น
แซ่บแซ่บแซ่บๆมาลุงมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาซ่ามาตี
แซ่บๆไปลูก
เอาแบบมา
กำลังได้ที่
แม่งกำลังได้ที่อยู่จ้ะ
บ่อยากให้มันเบิดเด้บ่อยากให้
คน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 
คนคนกำลังอ้อมอยู่เด้
คนคนคนมันแหล่ ละลายเด้อขอให้โชคมา
แม่จ้า
รวยเฮง
แม่จ้า
รวยเงินทองเด้อ
มึงงดหุ่นอ้วนอีกแล้ว
โอ้ย อ้วนอีกเลย อ้วนตรงไหน
หมอหมอนี่ชุกแล้วเข้มเฮาแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วบัดนี้
เรียกได้เสมอ
ยันระเบาเงาบ่
เอออย่าเพิ่นเงามันเป็นหมู่
หมอหมอนี่เบิดจังสิไปเป็นหมู่กันนั่น
ยันเขาเงาบ่
อย่าง ได้หมอนั่นเงา
มีแต่หนวดกุ้งขยะเลย
เรือมันอยากกินไง
หืม
เรือมัน
ยัง
หัวกุ้ง
เอา เอา
ขอกินที่ยังบอกกินมาแล้ว
กินมันอิ่มดิ
มาเรื่องหัวมันก่อน แล้วเพื่อ เดี๋ยวปอมเด้อ
บ่มีแบบบัดตอนนะเพราะว่าคิดฮอดผู้สาว
ตอนเปิดตอนเปิดกล้องนะบ่มี
บ่มีหน่อยแต่มีหลาย
ระวังชนกันเด้อ
มาฟังกันครับผู้สาวเข้าแถวทางนะพอ
อาเซลเอา
อือ
อยู่
ตอนเราขี่รถมานะ
ไปหาตู้เอาบ่
หลาย ผู้สาว จักเศร้า
เอาหมูลงมันหมูมีหมูมีแต่กุ้ง
ไปอยู่
เออนะพังอันนี้ว่าเบียดว่าอันไหนมาอยู่นี่
นี่
ไปไม่ไม่
สุดแล้ว
กุ้งกับจนหัวออกไผออกมันเมื่อไหร่กุ้งบ่ทัน
มาไป
มันน่ะจะกินนะสิได้
ซ้าย
เอ้า
พอยัง
มันยังมีมันอยู่ได้หรือเปล่า
นี่ปอกเลย
พี่เอ้ยนมนี่หมดเลยได้บ่ทงอีกบ่ยังตัวนี้ได้
มาช่วงเลยบ่มี
จ้า
อืม
มาส่งเด้อ
มันกินทาแล้วมันอิ่มแล้วมันเหลน
สิเบิดเลยได้ได้
เอออิ่ม
เอาไปอุ้ยฉันเด็กฉันกินได้อิ่ม มาส่งอยู่บ่ได้เด้อ
โอ้ย
โอ้ยได้
เอ้ยเอ้ย
มอไซค์ว่าบ่ไหวแหละกุ้งตักไปหาทางอื่นก่อน
มาเอามามามา
ตอนใด
เห็นเงียบกันเลยว่าว่าเออ
อุตส่าห์นั่งเงียบเงียบบ่ปากบ่ตีบ่ซ้อมอย่ามันเบิดอยู่เพราะว่าบ่ไหวว่ะ
เอาไป
การแพงแต่เมียนะ
เอา ตามตัว
ว้านะ
มาแพงก็ได้ญาติได้นอนนอกมุ้งมื้อแรกยุ่งสิกัด
เออ
น้องมุก
เออว่าให้เขากินมันกว่าเขาให้นอนนองมุงแล้วแหละเจ้าก็คือกัน
นั่นเจ้าก็คือกัน
อืม
ไอ้เมื่อไรมุ่งไว้
นอนตรงมุมกัน
แม่
เท่ากับกัน
เฮ้ย
คือมุ่งไว้
ข่อยก็คือกันบ่เอ้า
แพงเบิด
ข่อยแพงเบิดหัวเลย
ตกกุ้ง
แพงเบิดหัว
เพิ่นกับสินอนนอกมุ่งบ่
อาจารย์เจ้าก็สิได้นอนน้องมุกน้องข่อยได้บ่
บ่บ่ยัง
อิ่มนะยังอาจจะจกปากนะ
ห่อนเนาะปอกคนห่อนเด้อคือจังว่าเบิ่งคือบ่ได้ห่อนก็ได้
บ่เช้ากินอีกจมหนาวอีกแล้วนี่เช้าเช้า
เออ
หมอนะจำพ่อจำมาจมว่ามิแต่มุกมุกกับกุ้ง
นี่แหละ
พักนะยังเต็ม
พักบ่ลง
กระซ้ำอยู่
พักบ่ลง
เอ้า
เอาเลย
เอาเอาให้มันเบิดนี่
ไปใช้ละตัวมันนะ
เอาลงใหม่
อันนี้แซ่บ
บอกครับบอก
มากันเลย
เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
เห็นเขากินนั่นนี่ก็คอยกระเช้าอยู่ไว
เยอะให้ห้ากระลงได้หมอนะ
ๆน่ะเออ
เออมาจมไลายเอามาลงได้
กินเหี่ยกินเหี่ยดอก
หลาย
พอพอพอกินบ่คืนหมด
เอาด่าไป
น่ะ
ด่าตัวเอง
เออใครเนี่ย
ห้ากระดูกมันละ
อ่ะเห็ดเห็ดด่าตัวเองด่าตัวเอง
พอพอพอ
อันนี้อยากกินซีหมูอันนี้อยากกินหมึก
พอแล้ว
อันนี้อยากกินสามพัน
บ่คืนหมดน่ะ
ป้าจังมาพี่
พอแล้วตาเอาซะก่อน ทงตัวเดียวเต้าเดียวซะก่อน
สองคนกิน
เพชรเพชรเพชรพี่น้อง
มันสิอัน มันนอนนี่มันบอกกินอีกได้นี่สิไว้
หน้ามันเลย
นะ
เฮ้อเฮ้อ
เด้อป้าลุงมาเนี่ยก็สมมาพาคนแม่ตาขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ป้าลุง
กินผัด
คลิปหน้าพาพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหาดูหับชมหลายๆช่องน้องมิตรเนี่ยเด้อป้าลุง
นี่ ลาแหละไปลงไปฝากติดตามช่องน้องมินเดี๋ยวได้ป่าลุง
แน่แล้วก็ช่องบอต้าแล้วก็ช่องแม่ต้านำ
สวัสดี
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามแล้วก็หับชมมาตลอดสบายดี
สวัสดี